อนุพันธ์ของฟังก์ชันนะครับ ถ้าเกิดเรามีฟังก์ชัน f(x) นะเท่ากับ 2x ลบ 5 ทั้งหมดยกกำลังสองนะครับ นี้เราต้องการหาอนุพันธ์นะ อนุพันธ์ของฟังก์ชัน f(x) ก็จะเขียนแทนด้วยเป็น f prime x นะครับ พอเราเขียนแทนสัญลักษณ์อนุพันธ์เข้าไปเราก็จะเขียนเป็น d วงเล็บ 2x ลบ 5 ทั้งหมดกำลังสอง by dx นะครับ เขียนอย่างนี้ เดี๋ยวก็เท่ากับลงมานะครับ เอา2เนี่ยมาคูณสัมประสิทธิ์หน้าวงเล็บซึ่งไม่มีตัวเลขกำกับก็คือเป็น 1 ก็จะเป็น 2 แล้วก็ลอกตัวฐาน อันนี้คือฐาน 2x ลบ 5 เลขชี้กำลังจากเดิมคือ 2 ลดลง 1 จาก 2 ลดลง 1 ก็เหลือ 1 นะครับ ทีนี้ก็จะตามด้วย d ตัวฐานหรือตัวนี้นั่นเอง 2x ลบ 5 อย่างนี้ครับ เวลาเขียน by dx นะครับ นักเรียนอาจจะคูณเข้าไปในวงเล็บนะ ก็จะเป็นเพราะว่าตรงนี้มันยกกำลัง 1 ใช่ไหมครับ ก็สามารถเอา 2 ที่เป็นสัมประสิทธิ์คูณเข้าไป ได้ 4x ลบ 10 อย่างนี้ใส่วงเล็บไว้ ส่วนหลังตรงนี้ ส่วนหลังตรงนี้มีเครื่องหมายลบคั่นอยู่ มันก็จะออกมาเป็น ใส่วงเล็บอย่างนี้ก่อนก็ได้นะครับ ก็จะเป็น d 2x by dx ตามด้วยลบ วันนี้ก็จะเป็น d 5 by dx เขียนออกมาอย่างนี้นะครับ นี่ก็เท่ากับ ตัวนี้ลอกลงมาก่อน 4x ลบ 10 ลอกลงมา ใส่วงเล็บไว้ ส่วนด้านหน้า อนุพันธ์ของ 2x ก็จะได้ 2 นะครับ ส่วนอนุพันธ์ของค่าคงตัวหรือ 5 เนี่ย ก็จะมีค่าเป็น 0 ก็จะได้ตรงนี้ สำหรับบางคนอาจจะตามตรงนี้ไม่ทันนะครับ ตรง d 2x by dx นะครับ นักเรียนพิจารณาอย่างนี้นะครับ d 2x ใช่ไหมครับ by dx หรือหารด้วย dx เนี่ย 2 นี่สามารถดึงออกมาเขียนไว้ด้านหน้า d ได้นะครับ ก็จะเป็น 2 dx by dx ในส่วนของ dx by dx หรือ dx ส่วน dx นะก็จะมีค่าเป็น 1 ก็จะเป็น2คูณ1นะครับ ดังนั้น d 2x by dx จึงมีค่าเท่ากับ 2 จึงออกมาเป็น2ลบ0 2ลบ0ก็ได้ 2 เมื่อนักเรียนเอา 2 คูณเข้าไปในวงเล็บ 4x ลบ10นะครับ ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ 8x ลบ20นะเราก็จะสรุปได้ว่าอนุพันธ์ของฟังก์ชัน f(x) นะครับ ซึ่งเขียนแทนด้วย f prime x เนี่ยเท่ากับ 8x ลบ20นะครับ นักเรียนลองพิจารณาดู ลองพิจารณาไล่ดูเป็นลำดับลงมานะครับ ก็ไม่ได้ยากนะเท่าไหร่นะครับ เพียงแต่ว่าต้องทำความเข้าใจทีละขั้นตอนขั้นตอนลงมา นักเรียนก็จะเข้าใจเองนะครับ